ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้บาร์บี้ก็จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปราศีนะ ราศีช่องของเราเนี่ยแทบจะไม่เคยลงเลยเนาะ หมายถึงว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับดวงแบบดวงพื้นดวง ดวงโดยรวม ดวงทุกสิ่ง everything จริงกับเบลนะคะ การงานการเงินความรักการประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยนะคะบาร์บี้ก็ดูได้เหมือนกันเนาะ หลายคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าบาร์บี้ดูแต่ คลิปที่เป็นความรักนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นดวงเกี่ยวกับโดยรวมนะคะ พื้นดวงเป็นยังไงบ้างเนาะ และใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ โปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น อาจจะไม่จัดแล้วนะคะ คือ 1 แถม 1 ซึ่งราคาของบาร์บี้นะคะ ก็คือราคาดูดวงหรือปรึกษาเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะว่าบาร์บี้การันตีนะคะ 100% คุณได้คำตอบชัดเจนแบบชัดสุด จึ้งสุดแน่นอน แบบชัดเจนที่สุดแน่นอนนะคะ ที่สุดในเมืองไทยแน่นอนสำหรับของบาร์บี้เนี่ย มั่นใจเลยว่าบาร์บี้แบบ เป็นคนที่ตอบตรงพูดตรงอะ่ะ จนแบบคุณต้องรับให้ได้นะคะ <laughs> ใครที่อยากดูรีวิวก็เข้าไปดูที่ชุมชนและ Fanpage ด้านล่างเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ มีกิจกรรมดูฟรีด้านล่างด้วยบี้แปะไว้นะคะ แล้วใครที่อยากเรียนคลาส มี 21 วันลืมแฟนเก่า มี Romantic Angel นะคะ มีไพ่พระพิฆเนศ แล้วก็ยาคัดยาเสน่ห์เนาะ เป็นคลาสจิตวิทยาจะมี 2 อันเนาะ คลาสที่คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ซึมเศร้าเสียใจนะคะ ดูรีวิวได้นะคะ ตอนนี้บาร์บี้กำลังสอนอยู่ แล้วก็คลาสที่ เป็นในเรื่องของ ยาเสน่ห์ก็คือทำให้คนชอบ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพื่อน คนที่เราแอบชอบแฟนเก่า คนจะชอบ request มาเยอะมากนะคะ อาจารย์สอนหน่อยทำยังไงให้แฟนเก่าแบบกลับมาตกหลุมรักเราอีกครั้งหนึ่ง คุณอยากให้ใครตกหลุมรัก คุณใช้ในหน้าที่การงานใช้อะไรก็ได้หมดเลย เพราะวี่ก็ใช้ในการทำงานนะคะ ถึงไม่แปลกใจว่าทำไมบาร์บี้ถึงกล้าตั้งราคานี้ เพราะว่าเราเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าเราทำได้นะคะ แล้วคุณก็ทำได้เหมือนกัน สามารถปิดยอดขาย สามารถทำอัปเกรดตัวเองได้ทุกอย่างเลยนะคะ หลักราคา 6,900 บวกๆ เหลือราคาไม่ถึงพัน ถ้าบาร์บี้ยังสอนอยู่นะคะ แต่ถ้าสอนเสร็จแล้วเหมือนไพ่ยิปซีนะคะบาร์บี้ก็จะ อัพราคาเต็มนะคะ ไพ่ยิปซีบาร์บี้ก็สอนนะ แต่เป็นราคาเต็มนะคะ ไม่มีการลดนะ ตามนั้นนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ฉันไม่ได้ห่วงวิชาแต่ฉันบอกแล้วว่าราคาพิเศษคือพิเศษ ถ้าคุณไม่ลง และบี้มั่นใจเลยนะว่า ถ้าคุณได้ลองลงคลาสหนึ่งของบาร์บี้แล้วอ่ะ คุณจะอยากลงอีก แล้วพอคุณเนี่ยคือสังเกตนะ นักเรียนรุ่นแรก ก็จะอยากลงรุ่น2 จะอยากลงรุ่น3อีกนะคะ ก็ฟังตามประกาศของบาร์บี้ละกัน บาร์บี้ก็จะ create คอร์สมาเรื่อยๆนะคะ ตามศักยภาพของบาร์บี้ แต่บาร์บี้เหนื่อยมาก <laughs> ช่วงนี้นะคะ อาจจะวุ่นๆเรื่องการสอนมากเป็นพิเศษเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่รัก ชาว ราศีพฤษภใช่ไหมพฤษภพฤษภนะพฤษภนะพฤษภถ้าไม่ลืมนะ <laughs> พฤษภนะคะ พื้นดวงของคุณเป็นยังไงบ้างขอพลังงานไพ่หน่อยจ้า คนบ้าอะไรพูดเป็นต่อยหอยพูดทั้งวันพูดไม่หยุดพูดตลอดงงตัวเองมาก แล้วหนึ่ง มาดูกันจ้าพฤษภลัคนาพฤษภ <gasps> ไพ่เดทไพ่ห้าถ้วย The Tower เกิดเหตุการณ์บางอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกี่ยวกับตัวคุณเกิดขึ้นมานะคะ นี่ไม่ได้ดูความรักนะแต่ว่าเกิดขึ้นมาว่าเหมือนแบบจับได้ว่า แฟนมีคนอื่นหรืออาจจะเพิ่งเลิกลากับใครอะไรแบบเนี้ยมีความผิดหวังเสียใจอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ให้สถานะ จับได้ว่าแฟนคุยกับแฟนเก่า หรือติดต่อกับคนที่เขามีลูกด้วยกันนะคะอาจจะเคยแบบ มีความรักที่ เคยมีลูกด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยคนที่เขาแบบเคยมีลูกด้วยกันนะคะ มันจะเกิดเรื่องช็อกๆนะคะหรืออาจจะถ้าเป็นในมุมมองนี้อาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเรื่องความสูญเสียแบบกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะมันจะเกิดขึ้นมาสำหรับตัวคุณเนาะ เกิดขึ้นมาเนาะมันทำให้ เสียใจมันทำให้มีความรู้สึกเหมือนแบบล้มเหลวแล้วก็ ผิดหวังนะแต่ว่าไอเหตุการณ์เนี้ยบาร์บี้มองว่ามันเป็นอยู่ในตำแหน่งอดีตนะคะถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยบาร์บี้ช่วงนี้แบบยังไม่ได้ เกิดเหตุการณ์นั้นนะอะไรเงี้ย บี้มองว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเกิดขึ้นในอนาคตของตัวคุณนะมันอยู่ในช่วงระหว่างปัจจุบันอดีตอนาคตอะไรประมาณนี้แหละนะคะที่มันจะเกิดขึ้นมากับคุณเนาะแล้วถามว่ามันจะเป็นยังไงมันก็จะช็อกนะแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันจะทำให้ท้ายที่สุดแล้วอะคุณจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ มันเข้ามาสอนให้ตัวของคุณอะมีความเข้มแข็งมากขึ้นไม่ว่าเหตุการณ์นี้มันจะเป็นยังไงแต่ว่ามันจะมาสอนให้ตัวคุณอะมีความแบบเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะแข็งแกร่งแล้วก็จะเป็นคนที่เก่งมากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆอันนี้ไม่ได้โกหก แล้วก็บาร์บี้มองว่าตัวคุณเองจะเป็นคนที่แบบ ตัวคุณเองจะเป็นคนที่ แข็งแกร่ง แต่ว่า หนักนะขึ้นไพ่คุณคิดดูขึ้นไพ่เดทตำแหน่งตรงกลางเนี่ย อาจจะมีการสูญเสียแบบ จริงๆบาร์บี้ไม่ค่อยได้พูดในหน้าไลฟ์หรือว่าอะไรเท่าไหร่นะแต่แบบ ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือเรื่องของการสูญเสียสิ่งรักอะของรักอะไรเงี้ยอย่างกระทันหันแล้วสิ่งนั้นมันทำให้ตัวคุณ move on ไม่ได้นะคะเหมือนคุณยังอยู่ในห้วงของอารมณ์ของการสูญเสียอยู่ตรงนั้นอะ แล้วก็ อาจจะเป็นการเลิกลากับใครสักคนหนึ่ง คุณอาจจะเหมือนแบบ มีแฟนเนาะแล้วก็ไปคบกันแล้วทีนี้แบบว่าคุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือว่า มีใครอยู่หรือเปล่าแล้วคุณก็อาจจะไปคบกันแล้วทีนี้แบบอ้าวพอสักพักหนึ่งมาจับได้ทีหลังว่าแบบเฮ้ยอ้าวเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรออะไรประมาณเนี้ยก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ คือเหมือนแบบว่าคุณจะต้องใช้อาศัยแบบความเข้มแข็งความสตรองมากในการ control หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเหมือนแบบช่วงนี้คุณจะเกิดสภาวะแบบการสูญเสียหรืออะไรแบบนี้แล้วก็คุณจะ ต้องใช้อาศัยเกี่ยวกับในเรื่องของความเข้มแข็ง มากมากๆเลยนะคะ เข้มแข็งกับตัวเองเข้มแข็งให้มากๆนะคะ จากการสูญเสียนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วยังไงต่อ เหมือนคุณยังคงเจ็บปวดนะคะยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียแล้วก็ จะมีสภาวะซึมเศร้าในเชิงดิ่งในเชิงแบบเก็บตัวเองนะคะเหมือนแบบไม่เปิดใจแล้วก็ไม่ค่อยแบบร่าเริงแจ่มใสไม่ค่อยออกไป enjoy กับเพื่อนฝูง กับครอบครัวนะมีความแบบเป็นโลกส่วนตัวสูงยังคงเจ็บปวดยังคงแบบถึงเหตุการณ์เนี้ยมันผ่านมานานแล้วนะคะดูดิ ไพ่เดทกับไพ่ ห้าถ้วยปะ นึกถึงเพลงอะไรรู้ป่ะมันก็นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไปแต่ทำไมไม่ไปจากใจสักที เพลงออกไปของพิมรี่พายอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะ คือสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่คุณยังหลอนอยู่เลยอะเหมือนจิตใต้สำนึกของคุณมันยังนึกถึงเรื่องราวในอดีตหรือว่ายังอยู่ตรงนั้นอยู่ยังหลอนกับเหตุการณ์เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นมาอยู่นะคะ ยังมาวนเวียนให้คิดถึงยังตราตรึงอยู่ในนี้ทุกความทรงจำที่ไม่เคยหายไป เหมาะกับคลาส21วันลืมแฟนเก่าเหมือนกันนะเนี่ยดีท็อก หนักอยู่นะเนี่ยมิว่าหนักบางคนระวังในเรื่องของสภาวะซึมเศร้าดิ่งคือการดิ่งของคุณนะมันไม่ใช่การแบบ บี้รู้สึกว่าบางครั้งคุณพยายามที่จะแบบ happy นะ โพสต์ในโซเชียลมีเดียว่าแบบเฮ้ยฉัน happy ฉันมีความสุขนะฉันแบบไม่ได้เป็นอะไรเลยเธอแบบเลิกไปฉันก็แบบ happy ดีอะไรเงี้ย แต่แบบมันเหมือนเป็นการหลอกตัวเองมากกว่าเข้าใจปะแบบมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นการแบบ เป็นการหลอกตัวเองอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะ ตัวคุณอ่ะ ไม่ได้แบบแฮปปี้จริงๆอ่ะคุณเลือกที่จะหลอกตัวเองมากกว่า คุณไม่ได้แฮปปี้จริงๆ แต่ว่าคุณเลือกที่จะ เหมือนแบบ แก้ไขปัญหาผิดจุด ก็คือเหมือนทำตัวให้มีความสุข ว่าที่ฉันดี I'm fine อะไรเงี้ย แต่พอยิ่งคุณทำตัวมีความสุข แต่ว่าจิตใต้สำนึกของคุณ หรือว่าความรู้สึกของคุณจริงๆ มันไม่ได้ release หรือว่ามันไม่ได้มีความสุขจริงๆอ่ะ คือคุณสามารถหลอกโซเชียลมีเดีย คุณสามารถหลอกทุกคนได้หมดเลย แต่ว่ายกเว้นอย่างเดียวคือคุณหลอกตัวเองไม่ได้ว่าคุณกำลังทุกข์ใจนะ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนคุณกำลังพยายามที่จะแบบต่อต้านความรู้สึกของตัวเองจริงๆ ที่มันอยู่ข้างในอยู่อะไรประมาณเนี้ย ว่าเฮ้ยฉันแฮปปี้นะ ฉันมีความสุขแต่แท้ที่จริงแล้วแบบ ฉันแบบหนักมากอะไรเงี้ย แล้วการที่คุณทำแบบนั้นเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้พอเวลาเสียใจก็จะเสียใจมากผิดปกตินะคะ เหมือนที่ทำไมบาร์บี้ถึงสร้างคอร์ส 21 วัน บาร์บี้จะเน้นย้ำคอร์ส 21 วันหรือ Detox of Love มากเลยนะ เพราะว่า มันมีหลายคนอะ แก้ไขปัญหาผิดจุดหรือว่าเหมือนแบบ ไม่เข้าใจว่ายังไงอะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็เหมือนแบบ ไม่เคยทำขบวนการอะ 21 วันแบบที่บาร์บี้บอก มันก็เลยทำให้คุณแบบ ยังคงจมอยู่กับสภาวะนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานการเงินเนาะ การงานของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภ ทุกความทรงจำที่ไม่เคยหายไป ทำหมดแล้วไม่ว่าทางไหนเพื่อลบภาพเธอ แต่สมองมันก็ยังแพ้หัวใจ การงานของคุณเป็นยังไงบ้าง จริงๆคุณถ้าใครอยากทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะ ช่วงนี้รุ่งนะคะ การประสบความสำเร็จ งานเกี่ยวกับออนไลน์นะ ถ้าบางคนยังหางานไม่ได้ งานเกี่ยวกับเรื่องของ communicate หรือว่า เรื่องของแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขนส่งอะ รถตู้ รถบรรทุก ทำงานแก๊ป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ การงานประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี สังเกตคนเรา มักจะ success อาจจะแบบโชคดีเรื่องของการงาน การเงิน แต่ว่าไม่โชคดีเรื่องความรักอะไรประมาณเนี้ย แค่คุณ healing จิตใจของคุณให้ดี ช่วงเนี้ยบอกเลยว่าคุณคิดสิ่งใดทำสิ่งใดเนี่ยประสบความสำเร็จนะ แต่ทีเนี้ยบี้รู้สึกว่าความ เรื่องการเงินก็ดีด้วยนะ คุณจะได้รับโอกาสแล้วคุณจะได้มีช่องทางหาการเงิน แต่ทีเนี้ย บี้ว่า ความติดของคุณอะความ เสียใจหรือว่า ภาระทางจิตใจของคุณอะมันทำให้คุณฉุดรั้งในเรื่องของการเงินการงาน แต่ ช่วงเนี้ยคุณจะทำอะไรคิดสิ่งใดเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะ เพียงแต่ว่า ต้องทำเรื่อยๆนะคะ แบบมันจะค่อยๆดีขึ้น มันไม่ได้แบบหวือหวาปุ๊บทำแป๊บเดียวประสบความสำเร็จเลย อันเนี้ยไม่นะคะ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เดี๋ยวบาร์บี้ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะว่า การเงินคุณเป็นยังไงบ้าง มีโชคลาภไหม โชคลาภบอกเลยนะ พักก่อนนะคะ พักก่อน ใครที่เล่นพวกเทรดหุ้นคริปโต ทำนู่นทำนี่นะคะ ระวังติดดอยเด้ หรือแบบการจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่ายังนะคะ อย่าหาทำ แต่ การพนันอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ แต่ว่าขึ้นมาว่าคุณจะได้งานใหม่ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเยอะอะ คุณลองจริงๆโปรเจกต์ใหม่มันไม่จำเป็นจะต้องแบบลงทุนใหม่อย่างเดียวนะคุณลองหาทำดูนะ แบบแต่ว่าอย่าลงทุนอะไรไปเยอะ โดยเฉพาะเรื่องของการพนันหวยอะไรแบบเนี้ยนะคะ จะโดนกินได้เด้ อันนี้คือต้องระวังด้วยนะ ช่วงนี้คือเบาๆนะคะ เบาๆหน่อย คือจะเริ่มอะไรอะเริ่มได้ แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ระวังเรื่องของบุคคลด้วยนะ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณเนี่ย เพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ หลอกล่อคุณให้ไปลงทุนขายตรงหรือลงทุนนู่นลงทุนนี่อะไรเงี้ย คือคุณต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ทำให้คุณแบบ ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าทำให้คุณแบบ ไม่โอเค image ไม่ดีอะไรเงี้ย ภาพลักษณ์ไม่ดีหรือว่ามาหลอกในตัวของคุณอะไรเงี้ย มันระวังนะคะ ระวังจุดนี้ด้วย ขอดูเรื่องของความรักหน่อยนะคะ ความรักเป็นยังไงบ้าง เหมือนกินเรื่องความไม่ชัดเจนนะคะ ความรักเนี่ยมันเครียดนะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ หาทางออกไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จ ก็คือ เหมือนแบบถ้าไม่ชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้น หรือว่าถ้าบางคนสภาวะเรื่องคู่ครองเนี่ยมีเรื่องของรักสามเศร้า หรือเรื่องของแบบมือที่สามเนี่ยมันก็จะยังเป็นอยู่อย่างนั้นอยู่อะค่ะ ประมาณนี้ ถามว่าต้องทำยังไงต่อไป ถ้าคุณพยายามหาทาง ที่จะ ยื้อหรือขอความชัดเจนอะไรใดๆอย่างเงี้ยกับความรักในครั้งเนี้ย หรือต่อสู้อะไรบางอย่าง บี้แนะนำว่ามันไม่มีประโยชน์เหมือนคล้ายๆตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะคะ สิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดคือการเงียบการอยู่กับตัวเองการโฟกัสมาโฟกัสที่ตัวเราเองไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรดันทุลังนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ใจเราเลยนะล้วนๆเลยนะว่าเราจะ ประสบความสำเร็จไหมหรือมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยถ้าใจคุณ โฟกัสที่ตัวคุณเองได้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะไม่ทุกข์นะคะคุณก็จะไม่ทุกข์ใจอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง ราศีพฤษภ ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ หลายคนถ้าไม่อยากมีบุตรคุมกำเนิดด้วย ปวดหลังปวดขา ใครเป็นโรคหัวใจเฉียบพลัน เป็นโรคหัวใจเงี้ยระวังหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะคะ เครียดเป็นไมเกรนนอนไม่หลับตับพิการอาหารไม่ย่อยนอนไม่หลับแล้วก็ระวังอุบัติเหตุเรื่องของรถยนต์นะคะ มาค่ะ เมื่อกี้ว่าพี่ไปสับไพ่มานะ ลืมสับไพ่พระพิฆเนศเนาะ ก็สิ่งที่พระพิฆเนศแนะนำนะคะ ก็คือ ให้คุณสื่อสารเกี่ยวกับทางจิตวิญญาณของคุณ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเนี่ยต้องการจริงๆนะคะ พยายามที่จะอาจจะอยู่กับตัวเอง หรือว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะให้ช่วยนะ นั่งสมาธิก็ได้นะคะ ค้นหาตัวเองให้ได้ว่าจริงๆแล้วตัวของคุณเองเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะคะ ในการที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะคะ ว่าคุณต้องการคนแบบนี้ในชีวิตของคุณจริงๆหรือเปล่า หรือแท้ที่จริงแล้วคุณต้องการยังไงนะคะ หรือว่าเรื่องของเป้าหมายในชีวิตด้วยนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณรู้สึกยังไงนะคะ ค้นหาตัวเองให้ได้ หาคำตอบให้กับตัวเองให้ได้นะคะ พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองไปเนาะ แล้วก็ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยความเพียรพยายามของคุณ สิ่งที่คุณพยายามมาทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือการพยายาม เขาเรียกว่านะ ความพยายามไม่เคยทรยศใคร ก็คือแบบ ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวมากี่ครั้งนะคะ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นว่า ฟ้ามีตา แล้วก็ความพยายามมันสำเร็จอยู่แล้วอะถึงแม้มันจะได้มากหรือได้น้อยอะคือคนที่ล้มเหลวอะคือคนที่ยกเลิก ทุย โห กำลังซึ้งเลย คนที่ล้มเหลวคือคนที่ยกเลิก แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศบอกว่าให้คุณเพียรพยายามมากยิ่งขึ้น เพราะสิ่งที่คุณกำลังพยายามอยู่ สิ่งที่คุณกำลังสื่อ สิ่งที่คุณ ต้องการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย มันกำลังจะ success หรือมันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้ว เพียงแต่ขอให้คุณน่ะ ได้ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้นะคะ drive คือลุยนะคะ ลุยทำในสิ่งที่ต้องการ อย่าให้อะไรมาฉุดรั้งคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง พลังงานอะไรต่างๆนะคะ ที่มันไม่ดี ไม่ประสบความสำเร็จ หรือ อะไรที่มันฉุดรั้งตัวคุณไว้อะ ให้คุณ ลุยมันนะคะ อย่าไปสนใจว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งบาร์บี้มองว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกคนตอนที่บาร์บี้ศึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือว่าในเรื่องของการประสบความสำเร็จโดยspiritual awakening อะ เชื่อไหมว่าคนรอบข้างตัวของคุณอะบางครั้งคุณจะได้เลิกกับคนคนหนึ่งนะ หรือคุณเตรียมตัวไว้เลยนะถ้าจิตวิญญาณของคุณพัฒนาขึ้น ถ้าศีลคุณเสมอขึ้น ถ้าจิตใจคุณพัฒนาหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องสูญเสียคนรอบข้างไป คุณต้องเสี่ยงหรือคุณต้องแลกกับมันอะเหมือนตัวบาร์บี้เอง ตอนที่บาร์บี้พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองหรืออะไรแบบเนี้ย บาร์บี้ก็สูญเสียคนรอบข้างนะสูญเสียเพื่อน สูญเสียแบบบางคนที่เขาศีลไม่เสมอกับเราแล้วอะ ถ้าคุณสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปหรือคุณเลิกลากับใครสักคนหนึ่งอะ อย่าให้คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติ ก็คือมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าคือ คุณเป็นยังไงคุณก็ดึงดูดคนแบบนั้นมา ถ้าเขาไม่ศีลเสมอกับเรา เขาก็ต้องออกไปจากชีวิตเรา ไม่วันนี้ก็วันหนึ่งนะคะ จงยินดี ถ้าคนคนหนึ่งจะออกไปจากชีวิตของคุณ เพราะเขาจะไม่ได้ไม่ทำให้คุณเนี่ยเสียเวลาไปมากขึ้นนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกับคุณมากกว่าเนาะ แล้วก็ guided นั่นแหละนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวบาร์บี้ขอดูลัคนาราศีอะไรหน่อยนะคะ ที่มีเกณฑ์กับชาวกองนี้เนาะ ราศีมีน ราศีมิถุน ราศีพฤษภ ราศีมังกร มีน มังกร มิถุน พฤษภ เพนดูลัมจ๋า น้องแองเจิล อ่ะ บอกหน่อยว่า มันเป็นจะได ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ถ้าใช่ขอให้หมุน ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ขอให้หมุน ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ หมุนใช่ไหม สังเกตน้องแองเจิลจะชอบหมุนอะหยุดค่ะ เดี๋ยวบ๊อบบี้เปลี่ยนคำถามนะ ถ้าใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าไม่ใช่หมุนค่ะ ถ้าใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าไม่ใช่หมุนอะลองดูว่านางจะ หน้าหลังไหม เฮ้ย ทุกคน หน้าหลังว่ะ แสดงคำตอบคือใช่ อย่าว่าแบบ อย่าไปเล่นกับนางนะ อย่าท้าทายนางนะ ตอนแรกบ๊อบบี้คิดว่าหรือนางอยากหมุนวะ แต่คือไม่ใช่ นางหน้าหลังเนี่ย โอเคค่ะ คำตอบคือใช่นะคะ ใครที่อยากดูเพนดูลัมเป็นนะคะ อยากเรียนเพนดูลัม อยากตั้งจิตเอง อันนี้ใช้พลังงานบี้โดยตรงนะ เฮ้ย ดูดิ นางหันหน้าหลังจริงจะฟาดหน้าบี้อยู่แล้วเนี่ย วินางแข็งแรงมาก นางโมโห นางโมโห ดูนาง ดู นี่มือบี้นิ่งมากเลยนะทุกคน ตีตาบี้ได้เลยนะ 5 4 3 2 เสียวตาชิบหาย โอเค หยุด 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 โอ้โห แรงมาก คือตอนแรกอะบี้ตั้งคำถามว่าถ้าใช่ให้หมุนใช่ไหมถ้าไม่ใช่หน้าหลังแล้วนางหมุนแบบนิดเดียวแล้วนะแล้วบี้ก็เหมือนแบบอยากรู้ว่าแบบนางแค่อยากหมุนหรือเปล่าบี้ก็เลยเปลี่ยนคำถามเป็นแบบสลับกันเนาะถ้าใช่ขอให้หน้าหลังถ้าไม่ใช่หมุนโอ้โห แทบฟาดหัวมี่เลยนะคะใครที่อยากทำเพนดูลัมเป็นนะคะอยากแต่ว่าลักษณะจะไม่ใช่เหมือนน้องเอ็งเจิลนะจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะน้องเอ็งเจิลเลิกผลิตแล้วใครที่สนใจก็ add ไลน์มาเดี๋ยวบาร์บี้สอนให้นะคะอยากดูดวงตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะไว้เจอกันนะคะทุกคนใครอยากเรียนคลาสไหนอยากซื้อของอยากดูดวงก็ add ไลน์อยากสนับสนุนช่องบี้ก็ add ไลน์มานะคะบ๊ายบายค่ะ